เปิด ด้านนอกฝนตกหนักนัก วันนี้คงไปไม่ถึงโรงเตี๊ยมก่อนฟ้ามืดแน่ๆ เออ ข้าไม่ไหวแล้วนะ เป็นครั้งแรกเลยที่ข้านั่งรถม้านานขนาดนี้น่ะ เพิ่งจะออกเดินทางได้ไม่กี่วันเท่านั้นนะ เพิ่งจะถึงเขตชายแดนของแคว้นชูกับแคว้นฉีเอง องค์หญิง ด้านหน้ามีโรงเตี๊ยมอยู่แห่งหนึ่งขอรับ วันนี้พวกเราคงจะต้องพักที่นี่กัน ดี ข้ารู้แล้ว มาเถอะ ยื่นมือมาให้ข้า อาหลวน เดินทางมานี่มีเจ้าอยู่ด้วยช่างดีเหลือเกิน ชิ สู้ยายา เจ้ามาได้เพราะเผยหยานเกิดเรื่อง ถึงได้มีรายชื่อเข้าร่วมทีมของพวกเรา เมื่อไปถึงเมืองเขตพระราชฐานแล้ว อย่าเป็นภาระให้พวกเรานะ หลานเฉียวเย่ หากไม่ใช่เพราะรายชื่อของจงชิงถูกขีดฆ่าทิ้ง เจ้าเป็นญาติกับองค์หญิง เจ้าก็คงไม่มีสิทธิ์เช่นกัน เจ้า เจ้าถึงกล้าพูดจาเช่นนี้กับข้า ข้าจะไปตามองค์หญิงฟ้องเรื่องนี้ เจ้าคือ อ๋อ เจ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องญาติห่างๆของเผยมู่เซีย ครึ่งหนึ่งเป็นคนแคว้นฉู่ อีกครึ่งเป็นคนแคว้นเยี่ยน ปกติถูกเลี้ยงดูโดยพระราชินี คราวนี้คงจะส่งเจ้ากลับไปด้วยกระมัง เอ๊ะ อาหลวน เหตุใดองค์หญิงถึงได้ทำดีกับจี้เซียวแบบนั้นล่ะ ไปกันเถอะ พวกเราเข้าไปกันก่อน ยิ้ม หลบอะไร มาช่วยข้าหน่อยสิ เอ๊ะ องค์หญิงเคยกล่าวว่าจะชดเชยให้ข้า ตอนนี้คิดจะบิดเบือนอย่างนั้นเหรอ เอาไป เจ้าถือเองก็แล้วกัน จี้เซียว อย่าได้พูดจาคลุมเครือแบบนั้นต่อหน้าทุกคนสิ จี้เซียว คนอื่นจะคิดเช่นใดไม่เกี่ยวอันใดกับข้านี่นะ เอาล่ะ ข้ารู้แล้ว ต่อไปข้าจะระวังก็แล้วกัน เอ๊ะ ท่านพี่ อาภรณ์ตรงไหล่ท่านเปียกหมดแล้ว รีบเข้าไปในโรงเตี๊ยมกันก่อนเถอะ พี่ฉียี่ ที่แท้ท่านก็ไม่ได้ไร้น้ำใจเป็นน้ำแข็ง ที่แท้ท่านก็ล้อเล่นเช่นนี้ได้ แต่ข้าชอบท่านขนาดนั้น ชอบท่านขนาดนั้นน่ะ เอ๊ะ เมื่อกี้รู้สึกเหมือนถูกคนจับตามองอยู่เลย หรือว่าข้ารู้สึกไปเอง เดินทางแรมไกลแบบนี้เหนื่อยชะมัดเลยแฮะ รีบไปนอนดีกว่า ตุ๊บ เออ จริงๆเลย ง่วงจนถือผ้าเช็ดตัวไม่มั่น เอ๊ะ รอยเลือด นี่มันรอยเลือดอะไรกัน เป็นใครกันนะ ข้าเอง เอ๊ะ เลือด ข้างล่างนี้มีรอยเลือด เงียบ ใช่แล้ว โรงเตี๊ยมนี้ผิดปกติ เจ้าปิดลงประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย เดี๋ยวข้าจะลงไปดูข้างล่าง ไม่ได้นะ ต่อหน้าทารกำนันเจ้าเป็นคนขาเป๋ ข้าจะลงไปกับเจ้าด้วย เวลาต้องการข้าจะได้ช่วยปกป้องความลับของเจ้าได้ อย่างนั้นก็ได้ ดึกแบบนี้ใครไปทำอะไรลับๆล่อๆอยู่ในห้องครัวกันนะ พวกเขาผิดปกติจริงๆด้วย จิจี้เซียว อุ้มขึ้น อะ นี่เจ้าจะทำอะไรเนี่ย ขึ้นไปดูด้านบนกัน เจ้าตื่นเต้นทำไม และเลิกพล่ามเรื่องไร้สาระได้แล้วนะ รีบขึ้นไปสักที เปิด ยาชานี้พอหรือไม่ พอแล้วล่ะ รอให้น้ำเดือดแล้วก็ยกไปให้บรรดาเหล่าคนมั่งเหล่านั้น <laughs> เป็นร้านที่มีไว้หลอกเงินจริงๆด้วย เจ้าหมอบอยู่ที่นี่ห้ามขยับไปไหน ข้าจะคิดหาวิธีแจ้งเรื่องนี้ให้กับผู้นำขบวนอารักขารู้ เจ้านายหญิง พวกเราเก็บสะสมรวบรวมทรัพย์สินให้องค์อดีตรัชทายาทท่านนั้นมากมายขนาดนี้ เราเขาเป็นฮ่องเต้แล้ว เขาจะให้ข้าเป็นขุนนางด้วยไหมนะ ตั้งใจทำงานเถอะ เจ้าจะต้องได้ดีอย่างแน่นอน อดีตรัชทายาท สงสัย ไม่ใช่ข้า แต่ว่าเจ้านายหญิง พวกเราไม่เคยเห็นหน้าอดีตรัชทายาทเลย ทุกครั้งล้วนเป็นนายท่าน จัดการตามพระบัญชา นายท่านนั้นเชื่อถือได้หรือไม่ พวกเราส่งเงินไปให้เขาตั้งเยอะขนาดนั้น จะไม่เชื่อเจ้านายหญิงเหรอ ข้าจะบอกกับเจ้าตรงๆก็แล้วกัน ข้าเคยเห็นของยืนยัน ตัวของอดีตองค์รัชทายาทที่นายท่านท่านนั้นนำมาให้กับข้า หยกขนพญาหงส์ที่ใช้เรียก ใช้งานกองกำลังขนพญาหงส์ นั่นก็เป็นเพราะว่าเนื้อหยกนั้นหาได้ยากมาก ใต้หล้านี้มีเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น เขากล่าวได้ไม่ผิด หยกขนพญาหงส์ที่ท่านแม่มอบให้ข้านี้ เนื่องจากว่าหากหยกชิ้นนี้โดนแสงตะวันสาดส่องโดน ด้านในจะเกิดรอยสีแดงพิเศษขึ้นมา ยากที่จะทำการปลอมแปลงได้ เดี๋ยวก่อน ในตอนนั้นท่านแม่ถูกป้ายสีว่าสมรู้ร่วมคิดกับศัตรู นั่นก็เป็นเพราะหยกในมือนั้นหาได้จากที่ไหนอีกแล้ว ที่แท้เขาก็ใช้ของปลอมนี้ทำลายชื่อเสียงของเจ้าไปทั่ว แต่ตอนนี้ไม่เหมาะที่จะแหวกหญ้าให้งูตื่น ใช่แล้ว รอสักครู่ พวกเรามาตกปลาตัวใหญ่กัน อะ เอ๊ะ เสียงนี่มัน ไผ่มู่เซีย ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ เจ้านายหญิง พวกเจ้าทำเรื่องใหญ่แต่เหตุใดไม่ระวังเช่นนี้ เมื่อครู่เขาทำท่าลับลับล่อล่อ เกรงว่าคงจะได้ยินสิ่งที่พวกคุณคุยกันหมดแล้ว เปล่านะ ข้า ข้าเปล่านะ ข้าแค่มาตามหาเพื่อนเท่านั้น เช่นนั้นเจ้าก็ควรจัดการเงียบๆ เดี๋ยวก็ส่งเสียงดังทำพวกเขาตื่นกันหมด ใคร มาจากที่ไหน กระโดด พลิง ฉีจี้เซียว ช่วยข้าด้วย <laughs> ขาของเจ้าไม่ได้มีปัญหานี่นะ เอ๊ะ จี้เซียว ขาเป๋ไม่ใช่หรอกนะ หรือว่า เจ้าไม่เป็นไรนะ อืม ใช่แล้ว ช่างเป็นเรื่องบังเอิญนะ ในตอนที่เสด็จพ่อคิดจะพระราชทานงานมงคลสมรสให้นาย กลับประกาศไปว่าขาตนเองไม่ดี แต่ในเวลาที่เผชิญอันตรายเช่นนี้ ขาของนายกลับหายเป็นปกติ ดังนั้น คนที่หยิ่งทะนงในศักดิ์ศรีตน เช่นนั้นแสร้งทำเป็นขาพิการขาเป๋ก็เพื่อปฏิเสธงานแต่งงาน กำแน่น ส่วนเรื่องทั้งหมดนี้ ก็เพื่อจงหลวนอย่างนั้นน่ะเหรอ องค์หญิง ฝ่าบาท ชุบ รับไว้ อย่าเข้ามานะ <laughs> หากเข้ามาอีกก้าวแล้วก็ข้าจะฆ่านางซะ <laughs> อะ อย่า อย่าเข้ามา ถอยออกไป ตอนนี้ยังอยู่ในเขตแดนแคว้นชู เผยมู่เสียเกิดเรื่องไม่ได้ ไม่อย่างนั้นพวกเราจะต้องตายพร้อมนาง แน่วแน่ คนนั้นเป็นองค์หญิงแห่งแคว้นชู คิดว่าเจ้าเองน่าจะกระจ่างใจ หากนางเกิดเรื่องขึ้นที่นี่ ไม่ว่าใครหน้าไหน พวกเราล้วนต้องตายกันหมด ดังนั้นพวกเรามาเจรจากันก่อนดีกว่า เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ เข้าใกล้ ขอเพียงเจ้าปล่อยตัวองค์หญิงไป พวกเราสามารถเตรียมเสบียงและม้าปล่อยพวกเจ้าไปจากที่นี่ได้ นางกำลังพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของอีกฝ่าย จากนั้นฉวยโอกาสช่วยเผยมู่เสียเอาไว้ ข้าจะต้องช่วยนาง เจ้าเป็นใคร <laughs> มีสิทธิ์อันใดมาตัดสินเรื่องนี้ ข้าเป็นองค์หญิงที่แคว้นฉูตั้งขึ้นมาด้วยพระองค์เอง แน่นอนว่าข้ามีสิทธิ์ตัดสินใจในเรื่องนี้ หากไม่เชื่อก็รับหลักฐานยืนยันนี้ไปดู ปล่อย อะ เผยมู่เซีย มานี่ ยะ จุบ เกรง พี่น้องของข้าออกมาให้หมด จับพวกเขาเอาไว้ เกรงเกรงชุน อะ จะไม่เป็นไรนะ ข้อเท้า ข้อเท้าของข้าแพลง ประคอง องค์หญิง อดทนอีกนิดหน่อยนะ เดี๋ยวก็ปลอดภัยแล้วแหละ นางเป็นของข้า ผลัก อย่ามาเข้าใกล้ข้านะ เอ๊ะ ฟื้นคืนสติ บังคับ <laughs> จับได้แล้ว เอ๊ะ อาหลวน